รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทุกเทปที่ผ่านมา CIY ได้นำเสนอเมนูอร่อยมากมายหลายอย่าง ดูจนมาถึงขนาดนี้ คงจะรู้แล้วนะครับว่าผมเป็นคนอินเรื่องของอร่อยขนาดไหน เทปนี้ผมจึงขอคัดเลือกเมนูที่พิเศษ และหลงรักสุดๆมาฝากทุกคนกัน เมนูจานโปรดสุดยอดของผมในวันนี้ จึงเต็มไปด้วยเมนูที่ผมขอการันตีว่ามันอร่อยมากจนต้องบอกต่อ ถ้าคุณไม่ได้ลองทำกินเอง ถือว่าพลาดมากนะครับ จานโปรดเมนูแรกของผมนะครับ ต้องยกให้ยำถั่วพูเลยทีเดียว เวลาไปกินร้านอาหารไทยนะครับ จานยำที่นึกถึงเสมอก็คือยำถั่วพลู ด้วยความที่ combination ของรสชาติเนี่ยมันมีความแซ่บอยู่แล้วในตัวนะครับ ใครไปกินตามร้านอาหารไทยร้านอื่นนะครับ ขอบอกว่าต่อไปต้องมาทำกินเองที่บ้าน เพราะวันนี้เราจะมาทำยำถั่วพลูง่ายๆกัน รับรองว่าอร่อยสมกับเป็นจานโปรดของผมแน่นอน มาเริ่มกันเลยนะครับ ยำถั่วพลูนะครับ เอกลักษณ์ของมันก็คือว่ามีถั่วพลูใช่ไหมครับ ตามชื่อที่สำคัญคือว่าต้องมีมะพร้าวแล้วก็กะทิเป็นส่วนผสมหลักนะครับ เราจะเริ่มจากการรวนและลวกเนื้อสัตว์ของเราซะก่อนนะครับ เรามีกุ้งนะครับ แล้วก็มีหมูสับนะครับ ง่ายๆเลย กุ้งนะครับ ก็เตรียมง่ายๆเลยก็แกะเปลือกเด็ดหัวไว้หางไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ผ่าหลังเอาเส้นดำออก แล้วก็ผ่าหลังให้ลึกนิดนึงให้เขามีลักษณะเป็น butterfly เวลาไปลวกแล้วเขาจะบานออกสวยงามมากเลย น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวลงเลย ลวกแป๊บเดียวนะครับ แค่พอสุกเราเอาขึ้นเลย พักไว้ก่อนให้เย็น น้ำที่เหลือนะครับ เดี๋ยวเทออกให้เหลือนิดนึงไว้สำหรับรวนหมูนะครับ เอากลับมาตั้งไฟต่อนะครับ เดือดเสร็จปุ๊บเอาหมูลงไปรวนเลย เสร็จง่ายๆ หมูสับติดมันเนี่ยนะครับ มันจะให้ไขมันกับจานยำของเราเนี่ยตัดรสชาติเปรี้ยวเผ็ด ลงไปนะครับ กลมกล่อม หมูสุกแล้วนะครับ ก็พักในถ้วยไว้ ต่อไปนะครับ เราจะมาคั่วมะพร้าวขูดกัน โอ้โห ตัวนี้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่า secret ingredient ของจานยำถั่วพูเลยทีเดียวนะครับ ให้ความกรอบมันอร่อยมาก ใช้ไฟอ่อนๆ ใส่ลงคั่วไปเลย ใช้ประมาณประมาณนี้ ที่ใช้ไฟอ่อนแล้วค่อยๆคั่วนะครับ เพราะว่าเราอยากให้มะพร้าวขูดของเราเนี่ยเป็นสีเหลืองทองสวยแล้วก็กรอบด้วย ตอนนี้เริ่มที่จะเหลืองนิดๆเราจะใส่น้ำตาลทรายแดงไปคั่วด้วยอ่าใส่ไปช้อนโต๊ะ เราใส่น้ำตาลนะครับเพื่อให้รสชาติหวานนวลกับ มะพร้าวขูดของเราเพิ่มขึ้นนะครับและที่สำคัญก็จะช่วยให้กรอบขึ้นนิดนึง เมื่อเป็นสีน้ำตาลสวยแล้วนะครับแล้วก็แห้งกรอบก็ปิดไฟเอาขึ้นจากกระทะได้เลย คั่วมะพร้าวแล้วนะครับก็มาทำน้ำยำกันเลยดีกว่าประกอบด้วยน้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาแล้วก็ใช้สอง มะนาวเราใช้สาม สุดท้ายนะครับน้ำพริกเผา สองช้อน ชิมหน่อย อืม อร่อย น้ำยำเสร็จแล้วที่เหลือก็ หั่นถั่วพูแล้วก็เคล้าเครื่องทุกอย่างให้เข้ากัน ถั่วพูนะครับ เพื่อให้กรอบอร่อยเนี่ยเราจะมาแช่น้ำแข็งอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับพอจะใช้ก็ซับน้ำซะหน่อย ใช้น่าจะประมาณสักแปดฝัก หั่นก้านทิ้งไป ถั่วพูเสร็จแล้วใส่ชามผสมเตรียมไว้เลยนะครับ นอกจากถั่วพูแล้วเรายังมีหอมแดง หอมแดงก็ใส่ไปเลย แล้วก็มีพริกขี้หนูสดใช้ประมาณห้าเม็ด จากนั้นนะครับเราก็จะใส่เนื้อสัตว์ที่รวนเอาไว้มีหมูสับเอาแต่หมูนะครับน้ำไม่ต้องเดี๋ยวมันจะแฉะ กุ้ง ใส่ลงไปเลยเติมน้ำยำ กะทิตัวนี้นะครับ จะมีความข้นเห็นไหมครับผมเอา หัวกะทิไปเคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆให้เขางวดขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยนะครับใส่ไปเลย เคล้านะครับให้เครื่องยำเราเข้ากัน แต่เรายังขาดส่วนผสมที่สำคัญมากๆอยู่นะครับนั่นก็คือถั่วลิสงแล้วก็จะมีมะพร้าวที่เราคั่วเอาไว้อย่าลืมนะครับและที่ผมชอบมากๆสุดท้ายก็คือหอมเจียวนั่นเองสร้างความแตกต่างให้กับยำถั่วพลูมากๆ พริกแห้งทอดนะครับจะใส่ตอนนี้ก็ได้หรือจะไว้ตกแต่งก็ได้นะครับ เคล้าสุดท้ายเลยนะครับก่อนลงจาน นี่อันนี้คือ คอมโบสุดท้ายขออนุญาตชิมคอมโบสุดท้ายก่อนที่จะจัดเสิร์ฟ อร่อยเหมือนกับที่โฆษณาไว้เป๊ะ รสยำรสกะทิ รสถั่วรส เข้ากันได้ดีมากๆผมว่ามันกลมกล่อมที่สุดในยำทุกประเภทของเราแล้วนะครับ แนะนำให้ลองทำกินเองที่บ้านจะเป็นจานโปรดหนึ่งจานใหม่ของคุณแน่นอนนะครับจัดจานเลย เสร็จแล้วนะครับยำถั่วพลูเห็นไหมครับว่าทั้งครบเครื่องและครบรสจริงๆรับรองว่าอร่อยแน่นอนผมรับประกัน ผ่านไปแล้วกับยำถั่วพูอาหารทานเล่นจานโปรดของผมส่วนสองเมนูที่เหลือผมภูมิใจนำเสนอมากเมื่อได้กินแล้วผมว่ามันจะต้องกลายเป็นจานโปรดของเพื่อนๆเหมือนกันติดตามช่วงหน้านะครับ